โอเคครับศิลปินสวัสดีครับพี่บีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ละลานตาไฟอาร์ตสาขาริเวอร์ซิตี้นะครับเราอยู่ในงาน
ค่ะ
นิทรรศการ My Life as a Classroom นะครับ โดย COLLAGECANTO
ค่ะ
คุณบัวนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่วนผมเป็น curator ชื่อวรวุฒิ สัจจะประเมษฐนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็อยากให้คุณบัวช่วยอธิบายถึงความเป็นไปความเป็นมาของนิทรรศการนี้หน่อย
โอเคได้ค่ะ ก็คือความเป็นมาเป็นไปของนิทรรศการเนี้ยค่ะ มันเริ่มจากที่เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยที่เราได้ทำงานในปัจจุบันเนี่ย วัสดุที่เราใช้อะมันจะเป็นงานขาวดำซะส่วนใหญ่ แต่เราอะ พอเรามองย้อนกลับไปสมัยที่เราเรียนเราอยู่ในห้องเรียนตอนเด็กๆอะค่ะ มันดูมีสีสัน มันดูแบบมีความสนุกสนานอะไรพวกเนี้ย เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะ inspire จากสิ่งเหล่านี้มาใช้ในนิทรรศการครั้งนี้อะค่ะ มันเหมือนได้เราได้มองย้อนกลับไป แล้วก็เราได้พบว่าหลาย ๆ อย่างที่มันปรากฏอยู่ในงานปัจจุบันของเราอะค่ะ มันก็มี element จากช่วงเวลานั้นน่ะมาผสมอยู่ด้วยค่อนข้างเยอะเลย ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเรามองว่าผลงานส่วนใหญ่ที่ คุณบัวเนี่ยทำผ่านมา เกือบจะเป็นทศวรรษเนาะคือเราก็มองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างงานที่ว่างานทั้งงานสีงานขาว งานสีขาวด้วยเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยมันมีความ คล้ายกันมีจุดร่วมกันอยู่ เช่นว่ามันพูดถึงเรื่องของ ความสนใจตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันเนาะซึ่งเราก็เลย come up มาเป็นงานที่ มองคอลเลกชันต่างๆเนี่ยในลักษณะเป็นคาบเรียน
อืม
แล้วก็มันมีความเชื่อมโยง ตั้งแต่แบบว่าโอเคเราเริ่มเรียนเนาะแล้วก็เข้าเรียนแล้วก็จนถึงขั้น จนถึงพักเที่ยงกินข้าวเสร็จก็มาเหมือนกับทำกิจกรรมก่อนที่จะกลับบ้านแล้วหลังจากที่กลับบ้านก็ทำการบ้านเลยประมาณนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะ
อืม
เริ่มจากงานชิ้นแรกเลยนะครับผม
ก็ เป็นอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นหน้าห้องก็คือจำลองห้องเรียนมานะคะว่า ห้องเรียนของเราเมื่อก่อนมันเป็นบรรยากาศประมาณนี้แหละ คิดว่าคนที่มาดูอาจจะแบบ relate ได้เนอะว่าสมัยก่อนเราใช้โต๊ะแบบนี้กระดานดำแบบนี้ ทีนี้รูปภาพ3รูปอะค่ะที่เป็นผลงานข้างบนเนี่ยคือเราก็เอามาจาก ตอนที่เราไปโรงเรียนเก่าเราก็ไปถ่ายรูปมาแล้วมันก็จะเป็นปรากฏเป็นรูปภาพเหมือนเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่ารูปนักวิทยาศาสตร์อะไรประมาณพวกนี้ใช่ไหมคะเราก็เลย
ใช่บุคคลสำคัญอะไรประมาณนี้เนาะ
หยิบเอาภาพที่เราสะสมเอาไว้ค่ะจากสมุดภาพอย่างตัวเนี้ยมันก็เป็นสมุดภาพแบบนักสำรวจชาวแอนตาร์กติกาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากเอามากลับมาทำคอลลาจซึ่งเมื่อก่อนอ่ะเราเริ่มต้นจากการทำคอลลาจที่มันมีสีสันสดใส แล้วก็โอเคงั้นเราเอามาทำ collage ดูโดยใช้ element ที่มันเป็นดอกไม้เพื่อที่จะให้รู้สึกว่างานมันมีความแบบอบอุ่นขึ้นเหมือนพานักสำรวจอ่ะเขา กลับมาสู่บ้านเขาให้มันแบบว่ามีความสดใสมากขึ้น
สวยนะครับ
มันก็จะเป็นงานที่เราแบบ เลียนแบบภาพบนในห้องเรียน
อืม ใช่ในภาพจริงแล้วก็มา
ใช่
collage แล้วก็ กับตัว paper cut
อืมค่ะ
แล้วก็เป็น portrait ด้วยสวยครับสวย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะ move เข้าไปในวิชาในแต่ละวิชานะครับผม
ได้ ค่ะ
เป็นวิชาต่างๆ
อืม
เราก็จะเริ่มจาก วิชาแรกเนาะ
อืม
มันมีการขีดเขียนอยากให้ดูทีละรูปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อย่างเช่นรูปที่อยู่เหนือโต๊ะเรียนนี่คือเป็นรูป มันคือวิชาอะไรนะตกลง
จริงๆตัวนี้มันเป็นวิชาเกี่ยวกับการเขียนค่ะเมื่อก่อนเนี่ยครูก็จะให้เราเขียน
อืม
pen friend เนาะเขียนจดหมายหาเพื่อนต่างโรงเรียนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็คือนอกจากเขียนมันสนุกแล้วแหละเพราะว่ามันจะแบบ
อืมอืมหาเพื่อน อืม
relax เราไม่ต้องแบบเขียนอะไรที่มันเป็นวิชาการ อีกอย่างหนึ่งเวลาเพื่อนที่เขาส่งมาบางคนบางที่เขาก็จะอยู่แบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะมีพวกสแตมป์น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นลักษณะอย่างนี้
มาด้วยเราก็จะได้แบบตอนนั้นมันก็จะเป็นกิจกรรมสะสมสแตมป์
ครับ
แล้วยิ่งถ้าเป็นเพื่อนที่แบบว่าอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบ
อ๋อจะได้ยิ่งสแตมป์แปลกสแตมป์สวย
ใช่มันก็จะเป็นสแตมป์ที่แบบสวยขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าเอาตัวเนี้ย มาสร้างเป็นงานด้วย
อืมก็เป็น collage เข้ามาเป็นสแตมป์จริงกับตัวที่เป็นดวงๆนี้เราทำยังไงครับเทคนิค
ใช่ค่ะ เราก็ตัดเราก็วาดแล้วเราก็ตัด
อ๋อตัด อืมวาดแล้วตัด
ใช่ค่ะ
โอ้โหมากครับได้แต่อันนี้ก็เป็นจดหมายเลยเป็น letter
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
อ่า
letter เหมือนกันตัวเนี้ย
แต่ว่าเทคนิค
ใช่มันก็จะ
เทคนิคน่ากลัวมาก
<laughs> มันก็คือเป็นการ paper cut เหมือนกันพวกนี้เราก็จะหยิบเอา
ครับ
บางส่วนฉากในหนังที่เราชอบดูเพลงที่เราเคยฟังมาใช้
อืม
อย่างชิ้นเนี้ยเราเอามาจากฉากหนังในเรื่องที่ตอนท้ายเนี่ยนางเอกเขาเขียนกลอนให้กับพระเอกซึ่งมันเป็นวิชาเหมือนแบบวิชาอ่านนิยายอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะแล้วเขาจะให้การบ้าน
ครับผม อืม
แล้วนางเอกก็เลยเขียนกลอนถึงพระเอกแล้วแบบไปอ่านหน้าห้องอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันก็แบบดู relate มากับว่าช่วงที่เราเรียนอยู่ว่าเราต้องทำ
ไอ้ที่เราคือเราเขียนเขียนก่อนแล้วก็ค่อยมาตัดเนาะ
ใช่ค่ะเราเขียนก่อนแล้วตัด
เป็นลายมือเราเลยเนาะ I hate the way you talk to me อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ To me อ่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเรื่องราวจากแต่ว่ามาจากบท
ใช่ ใช่
หนังโอ้โหแต่ว่าเห็นแล้วแบบ
ใช่ ส่วนไอ้ที่มันเป็นแบบลายเส้นน่ะมันก็คือเหมือนเป็นสมุดฉีก
อ่า ก็ เรา อ่ามีกีตาร์มีหัวใจ
นะคะค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นจดหมายอันนี้คือมันเป็นเพลงฉันทนาที่รักซึ่งตอนที่เรียนอยู่เนี่ย
จดหมาย ที่ฟังใจคอนอ่า มาแล้วเข้ามุ้งนอน
มัน เป็นช่วงที่ตอนเด็กๆมันจะมีกิจกรรมบนเวทีแล้วก็ครูก็จะให้ไปเต้น
อืม อืม
ทีนี้เพลงนี้มันก็เลยแบบว่าอยู่ในความทรงจำมาเพราะว่ามันตอนนั้นน่ะการแสดงมันจะตลกตลกเราก็จะฟังเพลงนี้บ่อย
อืม
เราก็เลยเอามาใช้ในงานก็คือทำให้มันเหมือนเป็นแบบเขียนจดหมายจริงๆอันนี้
อืม
ให้คุณพ่อเขียน
เขียนลายมือให้
ให้จะได้เป็นลายมือ
ปิดไฟใส่กรอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้าอะไรเงี้ย
ใช่ เห็นไหม <laughs> ทุกคน
อืม
ทุ
รุ่นนี้ร้องได้
อยู่วัยที่ร่วมกันกับศิลปินได้
กรุ่นนี้ วัยใกล้กันใช่ใช่ใช่
ผมอยากถามนิดนึงทำบุญกระดาษครั้งเดียวเลยตัดมีต่อไหมหรือว่ามีผิดมีอะไรไหม
ค่ะ อ๋อ อันนี้กระดาษชิ้นเดียว
โอ้
จะพยายามส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นกระดาษชิ้นเดียวจะไม่พยายามที่สุดจะไม่ให้มันขาดค่ะ
ครับ อื
เพราะมันจะต่อกันยาก
ม อืมมันต่อยากเพราะเส้นมันเล็กใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ยิบอย่างนี้กี่ชั่วโมงอ่ะ เป็นวันกี่วันกี่เดือน
อืม เกินน่าจะสักแบบ 4-5 วันได้เพราะว่าเราทำไม่ต่อกันอยู่แล้วเราต้องมีช่วงพักช่วงอะไรใช่ค่ะ
สี่ห้าวัน อ่าต้องมีช่วงพักต้องอะไรนะก็ส่วนอันนี้ก็เป็นจดหมายต่างประเทศเหมือนกัน
อันนี้ก็คือเรายก dialogue จากหนัง
อืม
ที่ดูมาเหมือนกันค่ะตรงนี้หนังอะมันธีมมันจะเป็น period หน่อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้เป็นตัวสคริปต์ เอามาเขียน
อืม แล้วก็ตัดก็คือพอมัน ไหลส่งเราก็มาวางรูปแบบที่มันอิสระนิดนึงก็คือไม่ได้แบนไม่ได้แบนเลยทำให้มัน
อ่า ใช่ค่ะทำให้มันดูมีเงามีอะไรขึ้นมามันก็จะดูแบบไม่แบน
มีมิตินูนนะ โอ้ แล้วส่วนตัวนี้ก็เลียนแบบจากกรอบจดหมายมา
ใช่ค่ะมันเป็นแบบหนังสือแบบ
ลูกไม้อ่า
สมัย medieval อะค่ะที่เขา
โอ้
ก็
ศิลปินนี่สุดยอดเลย
ธีมตามหนังเลยตรงนี้เป็นช่
ครับ
วงวิชากพอการงานพื้นฐานอาชีพและ
อ่า อันนี้คืออะไรอันนี้กระดาษถักที่เคยเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวนี้เนี่ยก็คือย้อนไปสมัยเรียนกพอภาพจำของเราคือผ้าปูโต๊ะของคุณครูอะค่ะที่มันจะเป็นแบบผ้าถักแล้วก็มาเหมือนแบบเป็น patchwork ติดต่อต่อกันเป็นบล็อกบล็อกแล้วก็เราก็เลยคิดว่าอยากเอาตัวนี้มาทำโดยที่ใส่งานสานเข้าไปด้วยตอนเด็กๆก็ต้องเรียนงานสาน
อืม อืม ครับผม
แล้วก็แบบมีพวกลูกไม้มีอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นงานจานรองแก้วเลยค่ะ
อืม
แล้วก็
ส่วนอันนี้ก็เป็นตัด paper cut เหมือนกันยิบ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 
ใช่ใช่ paper cut เหมือนกันค่ะ
โอ้โหโอ้โหอันนี้แบบ ตัดได้ไงอ่ะ
จะทีละทีละทีละนิดทีละนิดทีละนิด
นี่ ถึงเลยอ่ะเรากลัวจริงๆคือมันละเอียดมากครับคือยอมรับเลยนะเป็นงานที่ ละเอียดมาก
ค่ะทีนี้ก็เลยจะสังเกตว่าเนี่ยเราเริ่มเข้าสู่ที่มันมีสีสันขึ้นมาแล้วเพราะว่า
อืม อ่าเริ่มจะมีสีสัน
อืม
เรามองย้อนมาแล้วเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นมันแบบเราได้ใช้แบบ อุปกรณ์อะไรต่างๆของเรานะเครื่องไม้เครื่องมือมันมีสีหมดเลยแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า ต่อให้มันเป็นวิชาที่เราไม่ชอบในช่วงนั้นแต่ว่าพอเราได้มองย้อนกลับไปจริงๆมันสนุกแล้วเราก็ พอเราเอากลับมาช่วงเนี้ยกลายเป็นว่าเราเฮ้ยเราอยากไปเรียนถักเราอยากไปเรียนตัดอยากไปเรียนสานใหม่ จังเลยเนี่ยค่ะ
อืม
อ่าก็คือมีผักมาแบบเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็นวิชาที่เราต้องทำไข่เค็มตอนเด็กๆต้องทำไข่เค็มเราก็เลยเอาถัก knitting
โอเค เหมือนผมว่าเหมือนขนมกรอบอ่ะ
เอา
อื
อัน
ขนม
นี้แล้วแต่คนจะมองแต่ว่าเราเป็น
โอ้ขนมฝอยทองกรอบที่มันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นสีขาวอันนี้คือไข่เค็มครับ
ไข่เค็มอันนี้คือไข่เค็มที่ดองอยู่ในโหลอยู่
อ๋อยังไม่จบยังไม่ได้วัดยังไม่ได้ที่
อันนี้แบบ ยังไม่ได้ อันนี้คือผ่าแล้วเรียบร้อยครูให้คะแนนแล้วเรียบร้อยโอเค
ได้ก็เลยเอามาทำเป็นเครื่องประดับได้เห็นมีติดเป็นเข็มกลัด
ใช่ก็เป็นอันนี้ได้
ได้
เป็นโรงเรียนไข่เค็ม
สวยนี่สวยมากเลยตัวนี้สวยจังเลย
อันนี้ก็จะเป็นวิชาแกะสลักผลไม้
อืม
แต่ว่า จริงๆตอนเด็กๆเราจะไม่ค่อยได้แกะผลไม้เป็นจริงเป็นจังอะไรมากเพราะมันยากเขาจะให้เริ่มจากพวกสบู่มากกว่า แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราใช้ผลไม้มันน่ารักดีแล้วก็มันจะเป็นช่วงที่พอครูเขามีตัวอย่างให้อะค่ะแต่ก็จะเอาผลไม้ต่างๆมา
อืม
ทีนี้ความตั้งใจเนี่ยเราเลยใช้เป็นลายเส้นที่มันขยุยขยุยเพราะว่าเราอะทำไม่เก่งมันก็จะเป็นเหมือนแบบ
อืม
อืม
ทำได้เหมือนแค่แบบแมวข่วนอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้คือผลไม้ชิ้นนึงก็คือ layer หนึ่ง
ใช่ค่ะเรา
แล้วก็มาวาง
ใช่เอา layer มาซ้อนๆกัน
โอ้ก็คือหลายหกเจ็ดแปด layer ต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แล้วก็มาเรียงองค์ประกอบเนาะสวยสับปะรดนี่สวยเลย
ใช่ นี่สัก
ขยุยขยุยแต่ดูรู้ว่าเป็นสับปะรดกล้วยหอมอย่างเงี้ย
องุ่นสาลี่
อืมสวย
โอเคเราจะมาชิ้นงานต่อไป
สวย
อ่า
อ่าได้ครับ
นะครับ
ค่ะ
อ่าพูดเลย
มี
โอเคอยู่ตรงนี้นะ
ยืนตรงนั้น
ตาสองข้างอยากให้ช่วยอธิบายก่อนว่าอันนึงหลับตาอันนึงลืมตาเนาะ
คุณบีเข้ามาทางนิดนึง
อยากจะให้อธิบายหลับตาก่อนว่าเป็นยังไง
อ่ะ จริงๆถ้าจะบอกว่าตอนช่วงที่เราทำงานนะคะเรามักจะทำงานช่วงกลางคืน เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่เขาหลับกันน่ะแต่ว่าเราต้องตื่นทำงานบางทีมันก็จะเกิดความแบบเมื่อยล้าดวงตาแล้วก็จะต้องแบบว่า
อืม
หลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าสังเกตก็จะมี
อืม
element ของที่มันเป็นโครงกระดูกมีมือมีแบบกระดูกสันหลังอ่ะคือมันคือการที่เราทำงานแล้วเราแบบปวดเมื่อยมือเราปวดหลัง
ออฟฟิศซินโดรมว่างั้น
มาประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย
อืมอืม
element อื่นๆก็จะเป็น element ที่เรารู้สึกว่าเราชอบเช่น ดอกเป็นพวกเฟิร์นเป็นพวก ลูกไม้ต่างๆมันก็จะปรากฏอยู่ในนี้ด้วยทีนี้มัน relate ยังไงกับงานห้องเรียน
อืม
เวลาเราเรียนไปสักพักหนึ่งเราเริ่มง่วง
อ๋อ
การเรียนของเรากับการทำงานจริงมันเหมือนกันเลย
อ๋อ
จริงๆมันก็เป็นงาน concept ที่เราตั้งใจว่าหลังจากวันที่เปิดโชว์เนี่ยวันต่อไปเนี่ยเราอาจจะโชว์เฉพาะช่วงเช้าเราอาจจะโชว์เฉพาะตาที่หลับนะครับเพราะว่าผนังนี้สามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เริ่มมา
อ่า ใช่ อ่า
ตื่นหลังจากที่
ที่
กำลังจะกินข้าวอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่
อ๋อโอเค
อะไร
อันนี้เหมือน
ถ้าเป็นกลางวันอย่างกลางคืนอย่างกลางวัน
ใช่ อันนี้เหมือนเราพอเราทำเสร็จแล้วมันเหมือนการที่เราแบบลืมตาแล้ว
อ่าแต่ว่ามีสีสันสดใส
แล้วเราก็ ใช่เราก็ไม่ต้องแบบมาคอยกังวลว่าเราจะปวดหลังปวดมืออีกต่อไปแล้วเพราะว่าเราก็เลยเอา
อืม
element พวกนั้นออกไปก็จะเหลือเป็นแบบเป็นดอกไม้เป็นความสดใสช่วงเนี้ยเราก็เลยเอาสีกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะอืม
อืม อันนี้ก็เป็นหลาย layer ซ้อนๆกันเหมือนกันแต่ว่าเป็นภาพใหญ่
ใช่ค่ะเหมือนกัน ใช่ค่ะ
เป็นงานชิ้นใหญ่เลย
ใช่แล้วก็ทำมาคู่กัน
ชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กยากแตกต่างกันยังไงอะ
ก็ ยากจนยากตรงที่เราต้องจัดการพื้นที่การทำงานค่ะ
อืมถ่ายชิ้นใหญ่ก็ใช้พื้นที่เยอะ
ใช่ มันก็จะใช้พื้นที่เยอะ
เขาเรียกว่า ชิ้นใหญ่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เมื่อยตาแต่ว่าอาจจะเป็นเมื่อยแขนเมื่อยขาเมื่อยหลังเมื่อยหลังกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ
เพราะว่าบางทีกระดาษมันอาจจะต้องใช้กระดาษที่มันหนากว่าปกติเพื่อที่เวลาเราขนย้ายด้วยอะไรด้วยมันก็แล้วแต่
อ่า มันก็เลยต้องออกแรงเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
สู้ๆจังเลยครับ
ใช่ค่ะ